เด็กไม่ยอมกินข้าวเป็นปัญหาที่พ่อแม่หลายคนเจอ โดยเฉพาะในวัย หนึ่งถึงห้า ปี เรามาดูกันว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้าง สาเหตุอาจมาจากความเบื่ออาหาร การเปลี่ยนแปลงพัฒนาการ หรือปัญหาสุขภาพ เช่น ท้องอืดหรือฟันขึ้น สร้างบรรยากาศการกินที่สนุกและผ่อนคลาย หลีกเลี่ยงการบังคับ ให้เด็กมีส่วนร่วมและลดสิ่งรบกวน เสิร์ฟอาหารในขนาดเล็ก ให้สีสันสดใส และเปลี่ยนเมนูบ่อยๆ เพื่อดึงดูดความสนใจ ตั้งเวลาอาหารประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ลดของว่างก่อนมื้ออาหาร และกินมื้อเล็กๆ บ่อยๆ ให้เด็กเลือกอาหารบ้าง แสดงตัวอย่างที่ดี และชื่นชมความพยายามของเด็ก หากยังมีปัญหา ควรปรึกษาแพทย์ ตรวจสุขภาพ และสังเกตพัฒนาการของเด็ก ความใจเย็นและเทคนิคง่ายๆ สามารถช่วยให้เด็กกินข้าวได้มากขึ้น พ่อแม่อย่าท้อแท้